ถ้าใครยังไม่เคยทำแล้วอยู่ดีแค่ไปเรียนหนังสือมาเนี่ยแค่แค่คุณดู YouTube แล้วเออมึงเจอแล้วแบบมันสร้างไฟให้คุณแบบลุกโชนน่ะแล้วคุณเข้าไปโรงเรียนน่ะแล้วแค่นั้นคุณคิดว่าคุณมีประสบการณ์แล้วอ่ะหรือคุณมีความรู้แล้วอ่ะมันไม่ได้ผมว่าประสบการณ์กับความรู้เนี่ยเผลอๆประสบการณ์จะสำคัญกว่าความรู้ด้วยนะเพราะคุณมีประสบการณ์ความรู้คุณจะตกผลึกเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะมีประสบการณ์จากเคยเป็นลูกจ้างเขาก่อนหรืออย่างผมเองก็มีประสบการณ์ทางด้านการเงินการธนาคารเป็นลูกจ้างให้ธุรกิจบริษัทอสังหาผมก็เคยเป็นมานะไปเป็นที่ปรึกษาการเงินให้อสังหาผมก็เคยเป็นมาเพราะฉะนั้นผมมีประสบการณ์ผมก็เลยกระโดดลงไปทำแต่พอถึงเวลาแล้วประสบการณ์ที่มีอยู่มันก็ใช้ได้บ้างแต่ถ้าไม่เคยมีเลยเนี่ยผมบอกเลยว่ายากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหาประสบการณ์ก่อนนะเอาเป็นว่าเริ่มจากเล็กๆก่อน สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นเนื้อหาคลิปที่ผมเพิ่งเขียนบทความไปนะผมเขียนบทความลงในเว็บไซต์ของผมแล้วก็ในเพจของผมนะฮะก็เลยอย่าให้เสียของ <laughs> ทำมาเป็นคลิปซะเลยนะครับคือบทความที่เพิ่งเขียนไปเนี่ยบังเอิญเนี่ยนะวันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นไปปิดหนี้ให้ลูกค้าคือไม่ใช่ไปเจรจาหนี้ให้ลูกค้านะแต่ว่าเป็นการปิดชำระหนี้ที่ลูกค้ามากู้เงินกับอันโตนิโอแล้วไปทำโครงการนะคือน้องคนนี้นะครับแกทำโครงการสร้างบ้านขายที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็มายืมเงินอันโตนิโอไปนะครับใช้เวลาหนึ่งปีนะครับประมาณห้ายูนิตนะก็ปิดการขายเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ผมจะเดินทางเอาโฉนดไปให้เขาแล้วก็เอาเงินมาคืนผมต้องบอกว่าฟังดูเหมือนสวยหรูนะฮะว่าสร้างบ้านขายแล้วก็ปิดโครงการได้ภายในหนึ่งปีกับจำนวนห้ายูนิตแต่เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดอะไรให้ฟังลึกๆว่ามันเป็นยังไงนะใครหลายคนที่อ่านบทความของผมแล้วนะอาจจะยังไม่อรรถรสสะใจเหมือนกับฟังจากผมเนี่ยแหละนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหัวข้อวันนี้นะชื่อคลิปอาจจะชื่อว่า สร้างบ้านขายกำไรไปอยู่ที่ใครบทเรียนที่หลายคนอย่ามองข้ามนะหรือหลายคนอาจจะมองข้ามไปต้องบอกว่าคุณเคยได้ยินไหมครับว่าคนที่มักจะเป็นโค้ชสอนอสังหาเนี่ย มักจะบอกว่า คุณต้องมีความฝันก่อนอันดับแรกนะเงินเป็นอันดับสุดท้ายที่คุณจะต้องมีนะคือพูดง่ายคือไม่มีเงินก็สร้างโครงการบ้านได้ไม่มีเงินคุณก็ทำอาชีพสร้างบ้านขายได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือคำโฆษณานะครับที่หลายๆคนเชื่อและหลายคนก็ล้มเหลวจากมันอันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับแล้วก็มันเป็นความล้มเหลวของทุกคนนะครับมันอาจจะมีบางคนที่ล้มเหลวและส่วนใหญ่อาจจะสำเร็จก็ได้นะแต่หลายคนที่ล้มเหลวเนี่ยมักจะมาหาผมนะหลายคนเลยนะครับแล้วหลายคนที่ล้มเหลวเนี่ยมักจะเกิดจากโค้ชคนเดียว <laughs> คนเดียวเลยนะคนเดียวเลยเนี่ยประมาณสิบกว่ารายที่มาหาผมนะ จริงๆคนเดียวที่สิบ สิบกว่ารายที่เป็นโค้ชเนี่ยที่มักจะบอกว่าทำอสังหารวยด้วยเงินคนอื่นนะมีหลายๆมีประมาณสิบ สิบกว่าคนนะที่มาหาผมซึ่งพูดง่ายๆคือเละเทะใช้คำว่าเละเทะนะแต่อาจจะแปลว่าที่เหลือเนี่ยเขาสำเร็จหมดก็ได้นะ ไม่ได้แปลว่าไปเรียนกับโค้ชคนนั้นคนนี้มาแล้วล้มเหลวทุกคนไม่ใช่นะครับ หลายคนก็อาจจะสำเร็จก็ได้นะ แต่คนที่ล้มเหลวที่มาหาผมเนี่ย ผมก็เลยจะบอกว่าผมจะมาเล่าวิธีการและตกผลึกให้ฟังว่าจุดอ่อนจุดแข็งที่ทำให้ล้มเหลวเนี่ยคืออะไรนะ และผมเองก็ประสบพบเจอมาเองด้วยนะครับ ในในส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่านอกจากเป็นที่ปรึกษาการเงินแล้วเนี่ย อสังหาเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยก็เคยทำมาแล้วนะไม่ใช่ไม่เคยทำนะทำมาแล้วทำคนเดียวไม่มีเงินสักบาทจริงๆทำได้ไหมทำจนจบไหมทำจนจบทำจนสำเร็จมีกำไรไหมมีกำไรครับแต่จะไม่กลับไปทำอีกแล้ว <laughs> ใช้คำว่าจะไม่กลับไปทำอีกแล้วถามว่าเอามีกำไรแล้วทำไมไม่กลับไปทำโอ้โหคือ มันเหมือนกับผมมักจะยกตัวอย่างเสมอว่ามันเหมือนกับสอง สองกรณีสองตัวอย่างนะมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องเข้ามาในป่าเพื่อไปเอาสมบัตินะคือคือคุณรู้ว่าในป่าเนี้ยป่าผืนเนี้ยมันมีสมบัติอยู่ นะคุณจะต้องลุยป่าเพื่อเข้าไปเอาสมบัติเป็นหีบสมบัติหีบทองอันใหญ่เลย นะปรากฏว่าผมเนี่ยทำโครงการบ้านจัดสรรแล้วผมก็เข้าป่าแล้วผมก็ทำโครงการแล้วผมทำสำเร็จผมหยิบหีบทองหีบนี้ออกมาได้ ออกมาจากป่าใบนั้นไอ้ผืนนั้นได้ ก็คือผมสำเร็จในโครงการแหละแต่ผมมานั่งคิดอีกทีว่า สมมติมันก็มีป่าอีกผืนนึงขึ้นมาแล้วกันเหมือนกันแล้วคนก็บอกเฮ้ยป่านี้ก็มีหีบเหมือนกันมึงเข้าไปเอาอีกสิ ผมไม่เอาแล้วครับ <laughs> ผมทำครั้งเดียวสำเร็จแล้วผมไม่เอาอีกแล้วครับเพราะผมคิดว่า ผมคงเข้าทุกครั้งและสำเร็จทุกครั้งไม่ได้ถ้าครั้งแรกผมเข้าไปเอาหีบสมบัติออกมาได้ผมสำเร็จผมก็มีทรัพย์สินเงินทองจากหีบถูกไหม แต่ครั้งที่สองมีคนบอกเอ้ยป่าผืนนี้ก็มีสมบัติเหมือนกันนะผมไม่เอาเพราะผมกลัวว่าผมเข้าไปแล้วผมจะเอามันออกมาไม่ได้แล้วผมจะตายที่ป่าผืนนั้นคือนอนตายอยู่ในป่าผมไม่เอาผมไม่เสี่ยงชีวิตเข้าไปอีกแล้วนะหลายๆคนเข้าใจที่ผมพูดไหมคือมีคนสำเร็จอะมันมีแต่ว่าให้ผมทำอีกผมไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วจริงๆไม่ทำจริงๆนะแต่ที่ไปทำได้เนี่ยเพราะว่าลูกค้าที่ผมเจรจาแก้หนี้ให้เป็นเจ้าของหมู่บ้านแล้วเขาก็ทำแล้วเขาก็หมดแรงเขาเลยยกให้ผมยกให้จริงๆนะแต่ไม่ได้ว่ายกให้แบบฟรีๆแบบโหมูลค่าหลายสิบล้านยกให้ไม่ใช่นะยกหนี้ให้ <laughs> เขามีทรัพย์สินที่เหลืออยู่แล้วก็มีหนี้สินที่มีอยู่เขายกหนี้ให้นะที่ผมเข้าไปทำคือผมเข้าไปเป็นหนี้แทนเขานั่นแหละนะแต่ว่าดีเทลรายละเอียดไม่เล่าละเคยเล่ามาในคลิปหลายๆคลิปละแต่เอาเป็นว่าเคยทำมาแล้วแล้วก็ให้ทำอีกไม่ทำแล้วไม่ทำจริงๆเหมือนกับที่ผมจะแนะนำเสมอว่าเหมือนเราอุปมาอุปไมยว่าเหมือนเห็นเงินอยู่ ถนนบางนาตราดอะนึกภาพถนนบางนาตราถูกไหมไม่มีไฟแดงไม่มีสะพานลอยเท่าไหร่นะแล้วคุณเห็นเงินแบงค์ร้อยตกอยู่กลางถนนบางนาตราดคุณวิ่งไปเอาแบงค์ร้อยอ่ะเสี่ยงชีวิตเพื่อไปเอาแบงค์ร้อยที่อยู่ในกลางถนนน่ะแต่ถนนบางนาตราดนี่แม่งสิบล้อเพียบเลยอ่าถ้าคุณวิ่งไปหยิบแบงค์ร้อยแล้วคุณรอดมาได้สิบล้อไม่ชนตายอ่ะคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้าทำได้ก็จะได้ร้อยหนึ่งไงแต่ถ้าเกิดคุณวิ่งเข้าไปแล้วคุณทำไม่ได้คุณโดนสิบล้อชนตายนั่นแหละผมเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับ อ่ะทีนี้ต้องบอกว่าผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าหลายคนก็สำเร็จหลายคนก็ไม่สำเร็จเออไม่ได้ว่าไม่ดีซะทุกอย่างนะมันก็มีคนสำเร็จต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับที่โดดเข้าสู่ธุรกิจอสังหาเนี่ยหวังจะสร้างบ้านขายเนี่ยแล้วเน้นนะครับใช้เงินคนอื่นนะใช้เงินคนอื่นที่เรียกว่า opm เนี่ยนะครับ Other People Money เนี่ยโดยคาดหวังว่านะครับคือไม่ต้องมีเงินทุนก็ทำได้ขอแค่มีไอเดียมีความรู้ก็พอละเดี๋ยวกำไรมันก็มาเองนะแต่ว่ามีไอเดียความรู้และ passion passion แบบแรงบันดาลใจแบบไฟ เต็มที่เลยนะมีมีแค่ไม่มีเงินทุนไม่เป็นไรมี passion มีไฟ มีแผนมีความรู้มีไอเดียเดี๋ยวได้กำไรแน่นอนต้องบอกว่าความจริงไม่ใช่แบบนั้นนะครับกำไรที่คุณคาดหวังเนี่ยสุดท้ายอาจไม่ได้ตกอยู่ที่คนทำก็ได้นะแต่ไปอยู่กับนายทุน <laughs> อ่ะทีนี้ เราแบ่งแยกก่อนนะทำอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นโดยไม่ใช้เงินตัวเองเนี่ย มีสองกรณีรอด กับไม่รอดไอ้ไม่รอดไม่ต้องพูดถึงนะในคลิปนี้เราไม่พูดถึงว่าไม่รอดไม่รอดตัดทิ้งไป เอาพูดถึงคนที่รอดคนคนที่รอดจากการทำอสังหาแต่ไม่มีเงินตัวเองไปยืมเงินคนอื่นอ่ะสุดท้ายเนี่ยคุณรอดจริงแต่กำไรไปอยู่ที่ใครอ่ะกำไรอยู่ที่ใครอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเพราะผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยกำลังจะไปขอนแก่นพรุ่งนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเทปนี้ออกเมื่อไหร่นะผมจะไปขอนแก่นวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมสองห้าหกแปดเนี่ยแหละคือพรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ยผมจะไปนะแล้วผมมานั่งคำนวณดูเฮ้ย <laughs> ผมเคยคุยกับเจ้าของโครงการที่ผมกำลังจะไปไถ่ถอนให้เขาเนี่ยเหลือไหมเนี่ยกำไรอ่ะ <laughs> คือกำไรมาอยู่กับผมหมดอ่ะ นะอ่ะทีนี้สุดท้ายเนี่ยคุณทำอสังหาสร้างบ้านขายโดยใช้เงินคนอื่นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยกำไรมาอยู่กับคุณหรือนายทุนอันไหนมากกว่ากันว่าวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับทำไมคนส่วนใหญ่ถึงพลาดคนที่คิดทำโครงการบ้านขายส่วนใหญ่มักจะพลาดตรงที่นะครับหนึ่งเชื่อว่ามีแค่ ไปยืมเงินคนอื่นมาเนี่ยก็พอแล้วนะครับคนจำนวนมากคิดแบบนั้น ถ้าหาเงินจากนายทุนหรือธนาคารได้ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ลืมไปว่าเงินกู้คือภาระไม่ใช่ต้นทุนฟรีๆเอาเป็นว่าเงินกู้เนี่ยมันก็อยู่ในสองรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นเงินกู้จากธนาคารก็ดอกเบี้ยถูกหน่อยแต่เงื่อนไขยุบยับวุ่นวายปวดหัวการอนุมัติสินเชื่อไม่ง่ายแต่ถ้าเกิดนายทุนคุยกันเรียบร้อยไม่น่าจะยากคือการอนุมัติง่ายกว่าแต่ดอกเบี้ยแพงกว่าทีนี้นะต้องบอกว่าเงินกู้นะมันเป็นภาระ นะมันเป็นต้นทุนไม่ใช่ได้มาฟรีๆนะถ้านะครับคุณอยากจะทำบ้านขายนะในนิยามของผมนะครับคุณต้องมีสามปัจจัยนี้ห้ามขาดถ้าคุณไม่มีสามข้อนี้โอกาสล้มเหลวสูงมากนะครับข้อแรกที่คุณต้องมีคือความรู้คุณต้องเข้าใจตลาดทำเลกลุ่มเป้าหมายและเขาเรียกว่ากระบวนการทำโครงการจัดสรร นะอันนี้หลายคนเนี่ยก็บอกว่ารู้อยู่แล้วเพราะไปเรียนหนังสือมานะอันนี้ไฟแรงรู้ไปลงภาคสนามไปทำเวิร์กช็อปมาอ่ะโอเคความรู้คุณมีคุณผ่านข้อสองคือประสบการณ์ถ้าคุณไม่เคยเจอปัญหาหน้างานเลยไม่เคยเจอลูกค้าตัวจริงไม่เคยไม่เคยลงสนามอ่ะคุณจะจัดการปัญหาไม่เป็นทีนี้หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่เริ่มสักทีแล้วมันจะมีประสบการณ์ยังไงวะ <laughs> หรือเปล่าป่ะหลายคนจะพูดแบบนั้นสำหรับผมอ่ะผมมักจะบอกว่าอย่างผมเองเนี่ยที่ผมไปทำบ้านขายเนี่ยผมมีประสบการณ์มาจากการเป็นธนาคารมาก่อนผมเป็น banker มาก่อนเป็นเจ้าหน้าที่แบงก์มาก่อนผมทำอนุมัติสินเชื่อให้เจ้าของโครงการไปหลายหลายร้อยล้านหลายพันล้านอ่ะเอางี้แล้วกันพอผมมาอยู่บริษัทที่ปรึกษาการเงินผมก็มานั่งเขียน cash flow ไปนั่ง present ธนาคารของวงเงินให้กับลูกค้าที่มาจ้างผมก็ผ่านไปหลายโครงการเหมือนกันมีประสบการณ์ตรงนี้เหมือนกันและนะครับมาเป็นที่ปรึกษาการเงินมาแก้หนี้ให้กับเจ้าของโครงการก็เยอะมากนะคือผมมีประสบการณ์ทางด้านการเงินของธุรกิจอสังหาแต่มีประสบการณ์โดยตรงทำโปรเจกต์เนี่ยนะไม่มีเลยแต่เอาเป็นว่าคุณควรจะต้องมีประสบการณ์อะไรบ้างแต่ใครไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลยเนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องเข้ามาคลุกคลีอยู่ในวงการอสังหาสักพักหนึ่งก่อนง่ายที่สุดผมมักจะแนะนำว่าคุณไปเป็นนายหน้าก่อนนะคุณไปเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ก่อนให้คุณเข้าใจก่อนว่าซื้อขายอสังหาเป็นยังไงนะปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นแต่ละเคสเป็นยังไงนะคือเอาเป็นว่าอสังหาคุณต้องแก้ปัญหาตลอดเวลาปัญหามันเยอะมากปัญหาบ้าบอคอแตกเยอะจริงๆมัน ปัญหาปัญญาอ่อนด้วยบางทีอ่ะ <laughs> ปัญหาปัญญาอ่อนปัญหาที่กรมที่ดินปัญหาลูกค้าผัวเมียทะเลาะกันปัญหาธนาคารปัญหาเอกสารขาดตกปัญหาเกี่ยวกับหน่วยงานราชการเยอะแยะไปหมดปัญหามันเยอะจริงๆนะถ้าคุณมีประสบการณ์เป็นโบรกเกอร์มาก่อนเป็นนายหน้ามาก่อนเนี่ยคุณจะเข้าใจปัญหาและคุณจะรู้ว่าปัญหาแบบนี้มันจะคืออะไรนะตอนสมัยตอนที่ผมทำอสังหาผมพูดตรงทุกครั้งที่ผมไปไถ่ถอนหรือทุกครั้งที่ผมต้องไปที่ดินผมจะเครียดทุกครั้งว่าวันนี้กูจะเจอปัญหาอะไรอีกวะจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์คุณเนี่ยต้องมีเยอะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยทำแล้วอยู่ดีแค่ไปเรียนหนังสือมาเนี่ยแค่แค่คุณดู YouTube แล้วเออมึงเจอแล้วแบบมันสร้างไฟให้คุณแบบลุกโชนน่ะแล้วคุณเข้าไปโรงเรียนอ่ะแล้วแค่นั้นคุณคิดว่าคุณมีประสบการณ์แล้วอ่ะหรือคุณมีความรู้แล้วอ่ะมันไม่ได้ผมว่าประสบการณ์กับความรู้เนี่ยเผลอๆประสบการณ์จะสำคัญกว่าความรู้ด้วยนะเพราะคุณมีประสบการณ์ความรู้คุณจะตกผลึกเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะมีประสบการณ์จากเคยเป็นลูกจ้างเขาก่อนหรืออย่างผมเองก็มีประสบการณ์ทางด้านการเงินการธนาคารเป็นลูกจ้างให้ธุรกิจบริษัทอสังหาผมก็เคยเป็นมานะไปเป็นที่ปรึกษาการเงินให้อสังหาผมก็เคยเป็นมาเพราะฉะนั้นผมมีประสบการณ์ผมก็เลยกระโดดลงไปทำแต่พอถึงเวลาแล้วประสบการณ์ที่มีอยู่มันก็ใช้ได้บ้างแต่ถ้าไม่เคยมีเลยเนี่ยผมบอกเลยว่ายากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหาประสบการณ์ก่อนนะเอาเป็นว่าเริ่มจากเล็กๆก่อนนะไปเป็นโบรกเกอร์ก่อนเป็นโบรกเกอร์เพื่อไต่เต้าที่เป็น developer มีประสบการณ์นี่คือข้อที่สองข้อที่สามคือคุณต้องมีเงินทุนต่อให้คุณใช้เงินกู้ที่เรียกว่า opm ก็ตามไม่ว่าจะกู้จากนายทุน หรือกู้จากธนาคารเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรต้องมีอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนทั้งหมดถ้าคุณขาดหนึ่งในสามคือความรู้ประสบการณ์เงินทุนเนี่ยคุณมีโอกาสล้มเหลวสูงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโปรเจกต์คุณทั้งหมดเนี่ยเช่นมูลค่าที่ดินเท่านี้มูลค่าก่อสร้างเท่านี้ นะคุณอย่าไปบอกเฮ้ยเฟสนี้ผมไม่จำเป็นต้องสร้างหมดผมสร้างทีละหลังก็ได้เพราะนั้น ต้นทุนโครงการผมไม่จำเป็นต้องแบบ run เต็ม max แต่ผมแนะนำว่าคุณทำเต็ม max ไปเลยแล้วการสมมติคุณมีเจ็ดหลังหลังละค่าค่าก่อสร้างหลังละสองล้านก็สิบสี่ล้านนะค่าที่ดินเท่าไหร่ว่าไปค่าสาธารณูปโภคเท่าไหร่ว่าไปรวมทั้งหมดเนี่ยต้นทุนโครงการของคุณเนี่ยรวมถึงเงินเดือนพนักงาน marketing นะครับต้นทุนต่างๆนะครับคุณควรมีอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนทั้งหมดนะครับโปรเจกต์คุณเนี่ยสามสิบล้านต้นทุนเนี่ยคุณควรจะต้องมีสามล้านอ่ะเอาควรจะต้องมีสามล้านอันนี้ไม่ลงรายละเอียดปลีกย่อยตรงไปในกรณีที่ว่าถ้าคุณไปกู้เงินธนาคารนะแบงก์มันไม่ให้กู้คุณเยอะขนาด แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแบงก์มันให้กู้เต็มที่ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะรวมถึงนะครับถ้าคุณไปกู้เงินนายทุนเนี่ยนายทุนมันยิ่งกดมากกว่าแบงก์อีกนะคนที่ไปกู้เงินนายทุนได้ส่วนใหญ่ก็จะมีที่ดินอยู่แล้วนะครับอย่างเคสที่ผมไปไปที่ขอนแก่นเนี่ยที่ผมไปปล่อยกู้เขาเนี่ยมีทั้งหมดห้ายูนิตนะครับวันที่มาหาผมเนี่ยแบ่งแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามยูนิตเนี่ยสร้างบ้านประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกสองยูนิตสร้างมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่ต้องอะไรมากก็คือจัดจัดเลยนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้ให้ค่าก่อสร้างเขาด้วยนะผมให้ค่าไถ่ถอนคืนให้ค่าไถ่ถอนของเขาจากนายทุนเก่าเขานั่นแหละ แล้วก็มีเงินให้เขานิดหน่อย สองสาม แสนหลังจากนั้นเขาต้องไปลุยเองนะนี่คือเป็นแบบนั้นนะครับถ้าคุณหวังว่าต้นทุนโครงการคุณห้าสิบล้านคุณจะไปกู้ opm ห้าสิบล้านเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยคุณต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะถ้าไม่มีอย่าไปทำผมบอกเลยนะครับทีนี้มาดูว่าตัวอย่างพิสูจน์ว่ากำไรไปอยู่ที่ใครเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของตัวเองจะเล่าให้ฟังคือนี่คือเคสจริงเลยนะก็อย่างที่บอกว่าโครงการเนี้ยมาหาผมเมื่อประมาณปีที่แล้วผมก็บินไปขอนแก่นไปหาน้องคนที่เป็นเจ้าของโครงการเนี่ยผู้หญิงนะสองสองพี่น้องนะสองพี่น้องเนี่ยก็คือโครงการนี้อย่างที่ผมบอกว่าอยู่ที่ขอนแก่นอยู่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็ติดหนี้นายทุนเดิมอยู่แล้วก็มีปัญหากันนายทุนเดิมแล้วก็กลัวโดนนายทุนเดิมยึดแต่ดูแล้วมีโอกาสถูกยึดสูงนะก็เลยเอาเงินผมเนี่ยนะครับไปตัดออกมานะครับไปตัดออกมาจากนายทุนเดิมแล้วผมก็ให้เพิ่มเข้าไปอัดฉีดเข้าไปนะครับเพื่อให้เขาเสร็จแต่อย่างที่บอกว่ามาทั้งหมดห้ายูนิตอ่าสามยูนิตเนี่ยสร้างเสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสองยูนิตเนี่ยขึ้นแค่โครงนะครับขึ้นแค่โครงอ่าเราก็ตัดให้นะครับแล้วก็เซตกันไปว่าอ่าแปลงนี้ต้องไถ่ถอนคืนผมเท่าไหร่นะผมให้โอกาสเขาไถ่ถอนเป็นแปลงๆไปนะเซตไปว่าแปลงนี้เท่าไหร่แปลงนี้เท่าไหร่ว่าไปที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ขอนแก่น นะครับนั่นอย่างที่บอกเดี๋ยวใครดูคลิปผมเรื่อยๆจะจะรู้นะครับนะทีนี้ผมดูแล้วทั้งหมด asset มันคุ้มค่ากับเงินที่ผมปล่อยแล้วผมก็ปล่อย พอทำไปทำมาเนี่ยนะโครงการนี้นะต้องบอกว่าพอผมมานั่งคำนวณดูผมน่าจะมีกำไรมากกว่าเขา <laughs> เพราะว่าโครงการเนี่ยมีทั้งหมดห้ายูนิตผ่านไปหนึ่งปีพอหลังจากกู้เงินผมไปเนี่ยนะหกเดือนหกเดือนแรกนี่เงียบกิ๊บไม่มีอะไรเลยยังไม่โอนไม่อะไรทั้งสิ้น นะอ่ะเริ่มมาขยับที่หลังแรกหลังแรกเนี่ยเป็นผู้ซื้อจริงผมไปดูมาแล้วทำงานบริษัทมหาชน แล้วก็กู้เงินแบงก์ธอสได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคสนี้ไม่บอกว่าขายตัวเลขเท่าไหร่ละกันแต่เอาเป็นว่าประเมินค่อนข้างสูงนะแล้วก็กู้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินแต่เชื่อไหมครับว่าไอ้น้องที่มากู้เงินผมไปทำโครงการเนี่ยขายบ้านหลังเนี้ยให้เขาอะ แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะนึกภาพตามนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกู้ได้เกือบร้อยตีว่ากู้ได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับประเมิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กู้ได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคือประเมินร้อยบาทกู้ได้เก้าสิบแปดบาทแต่โครงการเนี่ยไอ้น้องเจ้าของโปรเจกต์ลูกหนี้ผมเนี่ยไปขายเขาว่าเจ็ดสิบห้าบาท นะคุณเอาเก้าสิบแปดลบเจ็ดสิบห้าดูนะครับอ่าเท่ากับว่าไอ้คนซื้อเนี่ยมีส่วนต่างไปประมาณยี่สิบกว่าบาทนะแต่โปรเจกต์เนี้ยคนคนแรกที่ซื้อเนี่ยคือไอ้เจ้าของโครงการเนี่ยไปปิดหนี้บัตรให้ก่อนไปปิดหนี้บัตรไปปิดหนี้สินเชื่อบุคคลทั้งหลายแล้วก็ฟูมฟักรอสามเดือนหกเดือนก็ไปยื่นกู้ธอสนะพอยื่นกู้ได้เสร็จแล้วไอ้เงินส่วนต่างที่ได้เนี่ยก็เอาเงินมาคืนเจ้าของโครงการคนนี้แหละนะผมก็เลยมานั่งคิดสรุปนี่มึงทำโครงการหรือมึงทำอะไรวะเนี่ย <laughs> คือมึงทำโครงการแต่มึงต้องมานั่งดูแลคนซื้อขนาดนี้เลยเหรอทำไมต้องเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคือมันเหนื่อยอะเอาง่ายมันไม่ได้ทำโครงการอย่างเดียวมันต้องไปวิ่งอ่าวิ่งแบงก์อ่าไปไปเคลียร์บัตรให้เขาก่อนแล้วก็มานั่งรอเวลาให้เขาไปกู้ผ่านกู้ผ่านแล้วเอาเงินมาคืนเอาเงินส่วนต่างมาคืนเราคือมันไม่ใช่เปล่านะฮะอ่ะหลังแรกผ่านไปเป็นลูกค้าจริงๆซึ่งนะครับผ่านไปหกเดือนนะก็เอาเงินมาตัดผม แล้วก็อีกหลังหนึ่งเป็นที่ดินที่สร้างค้าค้าคาคานะอันนี้ก็มีเหมือนกับพวกนายหน้าเนี่ยไปกู้นอกระบบมาอีกทีนึงมาตัดผมออกไปอีกอันแล้วก็ไปสร้างขายเองนะครับสรุปเนี่ยสองยูนิตแรกจากห้าเนี่ยเป็นลูกค้าจริงหนึ่งนะนายหน้าซื้อตัดออกไปทำทำเองอีกหนึ่งนะครับเหลืออีกสามยูนิตนะครับผ่านมาอีกสักประมาณสามเดือนนะก็นะนัดผมบอกว่านัดโอนหลังที่สองหลังที่สองคือสร้างเสร็จแต่จริงๆมันยูนิตที่สาม ผมก็ถามว่าใครซื้ออ่ะปรากฏว่าเอาเป็นว่าคนใกล้ตัวเขานั่นแหละ <laughs> ไปกู้เงินธนาคารมาเพราะอ่าเป็นข้าราชการกู้ง่ายนะไปกู้มาเสร็จปุ๊บก็มาตัดกับผมอันเนี้ยก็เอาเป็นว่าเขาก็ใช้หนี้ผมอะแต่เอาเป็นว่าคนที่ซื้อซื้อจริงไม่ใช่คนไม่ได้คนซื้ออยู่อะคือเขาซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปขายต่อคุณลองคิดดูแล้วกันต้นทุนบานแค่ไหนอะพอหลังจากนั้นอีกไม่ถึงเดือนโทรมาอีกว่าเอาอีกหลังนึงคนซื้อคือคนคนซื้อเมื่อกี้ <laughs> กู้แม่งสองหลังเลยนะเป็นญาติพี่น้องก็นั่นแหละกู้แม่งพร้อมกันสองหลังแล้วมันอนุมัติใกล้เคียงกันอ่ะก็ตัดมาอีกหลังหนึ่งนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับเอ่อทิ้งระยะเวลาประมาณเกือบเดือนเหมือนกันก็คือวันนี้แหละนะแล้วก็จะมาซื้อตัดไปอีกหนึ่งหลังแล้วมันจะเหลือไอ้ไอ้ที่มันติ่งๆอยู่อ่ะที่มันเป็นบ้านที่สร้างไม่เสร็จอ่ะ อีกหนึ่งหลังอันเนี้ยเขาปิดหนี้ทีเดียวพร้อมกันเลยสรุปก็คือมันจะมีบ้านสร้างเสร็จที่พร้อมโอนเนี่ยสามหลังอีกสองหลังเป็นสร้างแบบเป็นโครงไอ้บ้านที่เป็นโครงเนี่ยหนึ่งหลังนายทุนซื้อไปเพื่อไปทำขายเองอีกหนึ่งหลังเนี่ยมาตัดพร้อมสุดท้ายเอาเป็นว่าสรุปก็คือโครงการเนี้ยทั้งหมดเนี่ยห้ายูนิตอ่ะเอางี้แล้วกันโครงการทั้งหมดห้ายูนิตเนี่ยเป็นการซื้อจริงอ่ะคือลูกค้าจริงๆอ่ะแค่หนึ่งยูนิต อีกสี่ยูนิตเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวไปกู้เงินธนาคารมาตัดออกไปจากผมเพราะดอกเบี้ยผมมันเดิน นะแล้วผมต้องบอกว่าดอกเบี้ยผมเนี่ยเป็นดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายนะครับเออใครฟังอยู่เดี๋ยวแบบหมั่นไส้จะไปแบบแจ้งอะไรผมเสียภาษีถูกต้องสรรพากรเรียบร้อยนะครับนั่นแหละผมถึงบอกว่าพอผมมานั่งคำนวณโอ้มานั่งคุยกับทีมงานกดเครื่องคิดเลขเฮ้ยแค่นี้กำไร บานเลยนี่หว่าใช้ได้เว้ยเพราะอย่าลืมนะว่าในระหว่างทางปีหนึ่งเนี่ยเขามีเงินคืนผมมาตลอดนึกภาพไหมครับพอเขามีเงินคืนผมมาตลอดเนี่ยผมก็เอาเงินที่เขาคืนไปปล่อยลูกหนี้รายอื่นต่อได้ มันกำไรสองสามเด้งนะครับแต่สุดท้ายมานั่งคำนวณก็ถามเลยตกลงเธอจะเหลือกำไรไหมเนี่ย <laughs> นะสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่บอกว่า ผมอาจจะได้กำไรมากกว่าเขาด้วยนะแต่ผมก็ไม่อยากไปคิดของเขาว่าเขามีกำไรเท่าไหร่ปล่อยเขาไปเถอะแต่ลองนึกภาพดูดิ วันแรกที่ผมไปปล่อยกู้ให้เขา ผมเหนื่อยแค่ครั้งเดียวนะผมเหนื่อยแบบไม่ก็ไม่เหนื่อยอ่ะผมก็บินเครื่องบินไปปล่อยกู้หลังจากนั้นพอเขาจะถ่ายถอนผมก็บินไปถ่ายถอนให้เขาทีบินไปถ่ายถอนให้เขาทีแค่นั้นเองผมก็ไม่เหนื่อยนะไม่ต้องไปนั่งคุมงานไม่ต้องไปวิ่งขายไม่ต้องติดต่อแบงค์ไม่ต้องไปปิดหนี้บัตรให้ใครก่อนไม่ต้องปวดหัวตามแบงค์ตามเอกสารผมมีหน้าที่แค่ให้เงินกู้ไปเอาโฉนดมาแล้วพอถึงเวลาก็เอาเงินมาเอาโฉนดไป <laughs> หรือเปล่าไหมสุดท้ายกำไรเต็มๆนะผมถึงทำบทความที่ออกมาว่าตกลงนี่กำไรมันอยู่ที่ใครวะเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ผมมากกว่าเขาก็ได้นะ หรืออาจจะอยู่ที่เขากับผมเท่าๆกันก็ได้นะอันนี้ผมก็ไม่ไปคิดของเขาว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่แต่ผมรู้นี่ว่าต้นทุนเขาอะที่ไปตัดมาจากเจ้าหนี้เดิมอะเท่าไหร่สรุปก็คือนะครับถ้าคุณคิดจะทำบ้านขายเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนว่านะ คุณมีความรู้หรือเปล่า คุณมีประสบการณ์หน้างานหรือเปล่าและคุณมีเงินทุนเพียงพอหรือเปล่านะครับถ้ามีแค่ไอเดียไม่มีเงินทุนเป็นของตัวเองต้องระวังต้องบอกว่าคุณอาจจะกำลังทำงานหนักเพื่อสร้างกำไรให้นายทุนและสุดท้ายคุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะถ้าหมดแรงนายทุนยึดอย่างผมเนี่ยผมรอเขาหมดแรง <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะผมรอเขาหมดแรงผมเตรียมยึดเพราะระหว่างทางผมได้เงินมาหมดแล้วนะแล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็พยายามไปก่อสร้างไงนึกภาพไหมที่ทำสร้างบ้านขายเนี่ยเขาปล่อยที่ทิ้งไว้ไม่ได้เขาต้องพยายามเติมเงินไปสร้างเติมเงินไปสร้าง ก็แปลว่ามูลค่าสิ่งปลูกสร้างมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนึกภาพไหมทรัพย์ที่เขามาค้ำกับผมมันก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือเคส คลิปนี้มันดูเหมือนผมเป็นคนแบบพวกนายทุนหน้าเลือดนะ <laughs> แต่ผมเองต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับนักลงทุนนะครับที่มาให้ผมไปทำธุรกิจให้นะครับเอาเงินมาให้ผมไปทำธุรกิจให้นะผมต้องรักษาผลประโยชน์ให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทั้งหลายก็สุดท้ายต้องบอกว่าถ้าคุณพร้อมทั้งสามอย่างนะครับความรู้ประสบการณ์และเงินทุนเนี่ยคุณทำไปนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณพร้อมทั้งสามอย่างบอกเลยว่าธุรกิจอสังหาเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ทำเงินได้ดีแต่ถ้าคุณมีแค่ไอเดียและความฝันและคิดว่าใช้เงินคนอื่นก็รวยได้ผมเตือนเลยว่าอย่าทำนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับคนที่อยากสร้างบ้านขายสวัสดีครับ